ตรวจหวยทุกวันตรวจหวยทุกสำนัก ตรวจผลสลากออมสินงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหาสาระข่าวสารมาฝากนะครับ ผลการออกเลขสลากจ่ายเงินคืนสลากออมสินพิเศษดิจิตอลหนึ่งปี วันที่ สิบหก มีนาคม อันดับที่หนึ่ง หนึ่งรางวัล รางวัลละ สามล้านบาท หนึ่ง ถอฐาน สอง สี่ เจ็ด แปด สอง สาม ห้า ฟังอีกครั้งครับ หนึ่ง ถอฐาน สอง สี่ เจ็ด แปด สอง สาม ห้า รางวัลที่สองออกหนึ่งรางวัล รางวัลละ หนึ่งแสนบาท เลขที่ออก หนึ่ง นอเนน สี่ ศูนย์ หก สอง เก้า เก้า ห้า ฟังอีกครั้งครับ หนึ่ง นอเนน สี่ ศูนย์ หก สอง เก้า เก้า ห้า อันดับที่สาม รางวัลละ สองพัน บาท มีห้ารางวัล มีดังนี้ครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด สอง หก ศูนย์ สาม หนึ่ง หก หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สาม สอง ห้า แปด แปด สาม สอง เก้า เก้า หก สอง แปด เจ็ด แปด หก เก้า อันดับที่สี่ รางวัลละ หนึ่งพัน บาท มีสิบรางวัล มีดังนี้ครับ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด สอง ห้า สี่ หนึ่ง ห้า สอง สาม เก้า หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง สาม สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ แปด แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า ห้า สาม ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง ห้า แปด ห้า เจ็ด สาม ห้า สอง หก เก้า สอง หก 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 เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปด แปด สี่ ห้า เจ็ด สี่ หก ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ รางวัลที่ห้าออกสิบห้ารางวัล รางวัลละห้าร้อยบาท มีดังนี้ครับ ศูนย์ หก แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม สี่ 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 สาม เจ็ด หก เจ็ด สี่ หก สี่ เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง สี่ เก้า หก แปด สาม ห้า สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หก เจ็ด หก หนึ่ง หก เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สี่ สอง เจ็ด แปด ห้า สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด สอง สาม สอง หก สี่ สอง เก้า สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เก้าห้าสองห้าเจ็ดเจ็ดห้า เก้าห้าห้าเจ็ดแปดศูนย์สาม เก้าสี่ ขอโทษครับ เก้าหกสี่แปดแปดห้าเก้า เก้าเก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าเก้า นี้สำหรับรางวัลละห้าร้อยบาทนะครับ รางวัลละห้าสิบบาท เลขท้ายสี่ตัวมีสองรางวัล มีดังนี้ครับ ศูนย์ศูนย์สามหนึ่ง ฟังอีกครั้งครับ ศูนย์ศูนย์สามหนึ่ง สองสามเจ็ดห้า ฟังอีกครั้งครับ สองสามเจ็ดห้า ขอบคุณข้อมูลจาก ธนาคารออมสินครับผม